นี่ สวัสดีค่ะเพื่อน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่บ้านอิตาลี Madam jan Italy นะคะ
ๆ วันนี้เลิกงานมา ก็
จะพา
เข้าสวนนะคะ
ทุกคนไปเข้าสวนนะคะ เข้าสวนทำไม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเก็บผลไม้ด้วยกันนะคะผลไม้ที่ชื่อว่าราสเบอร์รี่นะคะ
วันนี้ฝนตก จะเข้าสวนไปเก็บแตงสักหน่อยค่ะไม่ได้เก็บมา2 วันแล้ว
นี่คนอิตาลีเรียกว่ารัมโพนี่
คาดว่าน่าจะ
รัมโพนี่
เยอะเพราะว่า
ชมวิวไป
ออกลูกเร็วจะเก็บยากไปเก็บกันค่ะเพราะว่ามันมีต้นซูกินี่นะคะเพื่อนๆซูกินี่นี่กินพื้นที่มากๆเลย
พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะทุกคนถึงแล้ว ต้นราสเบอร์รี่นะคะเพื่อนๆ
ไม่ได้เก็บมาหลายวัน น่าจะเยอะแล้ว
เขาก็จะออกลูกเป็นยวงเป็นพวงแบบนี้นะคะ
ดู
สุกแล้วก็จะแดง
โอ้ย
รูดเก็บแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเขาสุกแล้วจะรูดง่ายมากเลยนะคะรูดออกจากยวงแบบนี้
ลูกใหญ่มากยังไม่ได้เก็บดูสิ ดูลูกนี้ ต้องไปเก็บฝั่งโน้น
คิดว่าทุกคนคงจะเคยกินแล้วนะคะ
เห็นไหมน้องเพื่อน
ราสเบอร์รี่ ที่เมืองไทยก็น่าจะมีขายแต่อาจจะแพงนิดนึง
ลูกใหญ่เอาไปตำ
อันนี้เป็นต้นใหม่นะคะเป็นต้นใหม่ที่เราขยา
โอ้ยต้นซูกินี่นี่มันกินพื้นที่จริง เพื่อนๆอยากจะให้ดูลูกนี้นะ
ยต้นนะคะจาก ต้นเก่า
ดูลูกนี้
ของปีที่แล้วนะคะ
เหมือนแตงไทยเลย
พอหมดฤดูหนาวเนี่ย
ใหญ่มาก
เขาจะแตกหน่อ
ดูลูกนี้สิ
ออกต้นใหม่นะคะเราก็จะขุดเอา
ใหญ่เท่าหน้าเลย
มาทำ
เหมือนแตงไทยเลยค่ะเพื่อน
แนวแบบนี้นะ เป็นคล้ายๆแนวรั้วนะคะ เป็นแนวเป็นแถวแบบนี้เลยค่ะ ใบเขาจะหนานิดนึง ทุกคนเห็นไหมคะ
มันเกะกะมากเลยต้นไอเนี่ย
หวานอร่อยมาก
โอ้ ไม่ต้องไปเก็บข้างล่าง
เก็บกินแบบนี้ทุกวันเลยค่ะเพื่อน
ดูสิ
ๆ ลูกใหญ่ๆ
3-4 ลูกก็เต็มกระมังแล้วเพื่อน
ต้นใหม่ที่เขาทำลูกนี่จะทำดกมากแล้วก็
อัน ลูกแก่ๆนี่เดี๋ยวจะเอาไว้ให้ไก่
จะหวานอร่อย
นี่
ต้นเก่าเขาจะออกลูกเหมือนกัน
ใหญ่มาก
แต่ลูกเขาจะเล็กกว่า
เก็บข้างล่างกัน
ต้นที่ทำลูกครั้งแรกนะคะ
ไปค่ะ
รูดออกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมออกจากยวงแบบนี้เลย
กิ่งมะเขือเทศจะรับไม่ไหวแล้วออกลูก ถั่วทำไมยังไม่ออกดอกนะเนี่ยเพื่อนๆ จะได้กินถั่วกับเขาไหมเนี่ย มัน ไม่ออกฝักสักที สงสัยจะแห้ว ลูกข้างล่างก็เริ่มตายกันแล้ว โอ้ย ปลูกผิดที่นะคะเพื่อนๆ ปลูก แตงปลูกถั่วผิดที่ จริงๆต้องไปปลูกริมรั้ว มาปลูกตรงนี้เก็บลำบากมากเลย หา มีไหม แล้วมันมี พวกผึ้งพวกแมลงด้วย ใบมันก็เยอะ ดูต้นมันเลื้อยไปสิคะเพื่อนๆ โอ้ย ไม่ได้เก็บมา2 วัน มันโตเร็วมากเลย อันนี้เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้จะปล่อยไว้ เพราะว่ามันแก่แล้วเดี๋ยวจะปล่อยไว้ ปล่อย เพราะว่า รอให้มันใหญ่กว่านี้แล้วจะเก็บเอาไปให้ไก่ กินไม่ทันก็ เอาไปให้ไก่กินนะคะเพื่อนๆ ดีนะมีไก่ หา ตะมุตะมิตะมิตะมุ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเนี่ยเพื่อนๆ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลย ออกลูกเยอะมาก มีข้างบนอีก2ต้น ลูกเล็กๆ เนี่ย อร่อย เพื่อนๆเห็นไหม มีอีก นี่ ลูกใหญ่นิดนึงเราก็จะเอาไปตำ พูดแล้วก็อยาก โอ้ยนี่ข้างในมีอีก ข้างบนมีอีก2ต้นนะเพื่อนๆ นี่3ลูก อันนั้นลูกเล็ก โอ้ยใบมันเยอะจริงๆ ทั้งใบแตงทั้ง ใบ ถั่ว นี่ลูกนี้ ว่าหาเห็นฝั่งโน้นอยู่ โอ้ยมันติดไอ้นี่ มัน นี่ มีมะเขือเทศอีกนะ <laughs> อันนี้มันเกิดเอง เม็ดมันร่วงแล้วมันเกิดของมันเอง ตอนแรกแฟนจะถอนทิ้งบอกไม่ต้องถอนทิ้ง ถั่วถั่วถั่ว